ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกับ สิบสอง นาทีนะครับ เอ่อ ก็ เมื่อคืนนี้นะครับ ผลการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย เรียกได้ว่าพลิกล็อกหลายคู่เลยนะครับ <laughs> ลงเตะสี่คู่เนี่ย ปรากฏว่าคู่ที่ ผมวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่เนี่ยมาตัวเดียวแล้วตายสามตัวเลยนะครับ เอ่อ คู่ที่มาเนี่ยยังดีว่าเลือกแม่นนะครับ เป็นคู่ที่เลือกไป เอ่อ ให้กับเพื่อนๆในทัศนะกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างไอมาลายยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับ ก็ยูเว่สามารถ เฉือนไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งแบบใจหายใจคว่ำนะครับ <laughs> นะ ส่วนผลอีกสามคู่นะครับ ก็เริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ถึงแม้ราคาจะแปลกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ บุกไปถล่มแบรดได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ปารีสน่าจะผ่าน เอ่อ รอบเพลย์ออฟเข้าไปเจอกับ แปด มือวางนั่นแหละ ไม่รู้จะไปเจอใครนะครับ เอ่อ ถัดมามาเป็นแมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้ราคาก็แปลก เพราะเมื่อคืนเนี่ยเขายกให้แมนซิตี้เป็นต่อนะครับ แล้วก็ครึ่งแรกอ่ะแมนซิตี้นำ ผมก็ว่านิ่งแล้วนะครับ นิ่งแล้ว เพราะว่าดูตามราคาดูตามอะไรแล้วเนี่ย มันน่าจะหักมุกให้แมนซิตี้มานะครับ เอ่อ พอมาโดนมาดริดตีเสมอ เอาวะ ก็ยังโดนหน้าปออยู่ใช่ไหม แต่อีก โอ้โห ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย แมนซิตี้กลับมานำ สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง เนี่ย ก็คิดว่าลอยลำแล้ว เพราะเหลืออีกประมาณแค่ สี่ห้า นาทีนะครับ ก็จะจบเกมแล้ว สุดท้ายเนี่ยซิตี้มาโดน กดอีก สอง เม็ดหน้าตาเฉยเลยนะครับ ก็กลายเป็นเรอัลมาดริดที่ พลิกล็อกบุกมาเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงอัลติฮัดสเตเดียมนะครับ สาม ประตูต่อสอง นะครับ เพราะงั้น โอ้โห ดูแล้วโอกาสที่ ซิตี้จะกลับมาได้นี่ยากแล้วนะครับ เพราะนัดหน้าเนี่ยต้องไปเล่นที่ซานดิเอโกเบร์นาบิวของเรอัลมาดริดนะครับ แล้วทางมาดริดเนี่ยเขา มีประตูตุนอยู่เม็ดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ เล่นจังหวะสวนกลับได้เต็มที่แน่นอนครับ ดูจากเมื่อคืนเนี่ย เอ่อ คิเลน เอ็มบัปเป้ครับ แหม หลุด หลุดตลอดเลยอ่ะ มัน ซิตี้ โอ้โห นัดหน้า มีโอกาสถ้า ถ้าโบนี่ก็โดนหลายลูกอะครับ นะ อืม แล้วก็คู่ยูเว่ก็ชนะ พี เอส วี ไป สองหนึ่ง เนาะ คู่ที่พลิกล็อกแบบถล่มเลยเนี่ยก็คือ Sporting Lisbon เจอกับ Borussia Dortmund นะครับ ดอร์ทมุนด์ในยามที่กำลังย่ำแย่หรือเราเรียกว่าเสือลำบากเนี่ยเมื่อคืนเสือดุซะอย่างนั้นนะครับ บุกไปถล่ม Sporting Lisbon ไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ พองั้นในนัดที่สองนี่ก็โอกาสที่จะกลับมาก็ปาฏิหาริย์แล้วครับ แบรดกับ Sporting เนี่ยโอกาสกลับมาได้น่าจะยากแล้วนะครับ เพราะว่าต้องไปเล่นเป็นทีมเยือนแล้วสกอร์ตามหลังถึงสามเม็ดครับยังไงก็ไม่รอดครับ เพราะงั้น เท่าที่ดูเนี่ยทีมที่จะผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นดอร์ทมุนด์กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะเพราะสกอร์มันขาดนะครับ ส่วนซิตี้จะกลับมาได้ไหมก็ก็ยังต้อง top form สุดๆครับถ้าจะบุกไปดับเรอัลมาดริดถึงถิ่นนะครับ ในขณะที่ไอ้มะลายยูเวนตุสก็ยัง ก้ำกึ่งอยู่เพราะว่าเฉือนชนะไปแค่เม็ดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันยาวๆไปนะครับ ใน เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดครับ แม้จะเพิ่งตกรอบอกหักจาก เอฟ เอ คัพมานะครับแต่ว่าก็เรียกสติกลับคืนได้นะครับ ก็ลงเล่นในลีกเนี่ยก็สามารถบุกไปถล่มแตนอารวาสวัตฟอร์ดซึ่งแพ้เป็นนัดที่ห้าติดต่อกันแล้วครับลีดถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับ ช้างกระทืบโลงโคเวนทรีนะครับก็ คว้าความได้เปรียบนะครับเล่นในบ้านสามารถเฉือนชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ แกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ก็ทำอะไรออกฟอร์ดยูไนเต็ดไม่ได้ครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ปอร์ตสมัธยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เก็บแต้มได้เรื่อยๆครับผมว่าโอกาสที่จะได้อยู่ต่อในเดอะแชมเปี้ยนชิพมีสูงแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ เล่นในบ้านนะครับก็สามารถเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ คู่ดึกถัดไปอีก สิบห้า นาทีครับนอริชซิตี้นะครับซึ่งราคาเนี่ย ดูเหมือนจะง่ายครับแต่สุดท้ายเนี่ย แพ้ต่อเปรสตันไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วครับสกอร์เนี่ยมันไม่น่าขาดอยู่แล้วรอบนี้มันดูเหมือน บอลที่ต่อมากๆถ้าจะได้ก็ได้ครึ่งหนึ่ง โอกาสได้เต็มนี่ยากครับแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ Nottingham Forest นะครับก็ทำได้แค่เสมอกับ Exeter ครับสองประตูต่อสองครับ เจ้าบ้าน Exeter นี่โดนใบแดงด้วยนะครับแต่ว่า Forest ก็ ทำไม่ได้นะครับเพราะงั้น กระแสที่ไหลแรงไปที่ Forest เนี่ยตายเรียบนะครับไม่ว่าจะต่อที่ราคาเท่าไหร่นะ เวลส์พรีเมียร์ลีกนะครับ เดอะนิวเซนต์ บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะเกนาฟอนไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะครับ จ่าฝูงลินฟิลก็เฉือนชนะลาน เอฟ ซี ไป หนึ่งศูนย์ ไอซ์แลนด์ลีกคัพนะครับ เซนต์จานานบุกไปถล่มเซลฟอร์สถึงครึ่งโหลนะครับ หกประตูต่อศูนย์นะครับ อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับ เล็กแฮมก็เฉือนชนะโบตันวันเดอร์เลอร์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลีกวันอังกฤษนะครับ จ่าฝูงเบอร์มิงแฮมนะครับ ก็ยังฟอร์มสดนะครับ เปิดบ้านไล่ถล่มเคมบริดจ์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยไป สี่ศูนย์ บริสตอลโลเวอร์เสมอกับสต็อกพอร์ต หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดาบอัศวินนะครับ ชาลตันแอตแลนติกก็เปิดบ้านเฉือนชนะปีเตอร์เบอร์เลอร์ไป สองหนึ่ง เลตันโอเลียนนะครับ ถล่มแมนฟิลด์ไป สามศูนย์ คาวเล่พลิกล็อกเอาชนะสตีฟเนตผู้มาเยือนไป สามประตูต่อหนึ่ง แบล็กพูลกับลอตเทอร์แฮมทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ปิดท้ายด้วยเลดดิ้งครับ ก็ ทำอะไรชูบิลี่ไม่ได้ครับ เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ลีกทูอังกฤษนะครับ จ่าฝูงวอร์ซอครับ โอ้โห เสียรังวัดเลยครับ เล่นในบ้านเจอกับจิลลิงแฮมทีมอันดับ สิบเก้า นะครับ จบเกมทำได้แค่เสมอไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบรดฟอร์ดซิตี้เปิดบ้านเฉือนชนะแอคคลิงตัน หนึ่งศูนย์ จอมโหดวิมเบิลดันนะครับ ก็ไล่อัดคูเล็กซันดาไป สามศูนย์ ทานสเมียโลเวอร์เสมอกับฟีดวูดทาวน์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บาโลเฉือนชนะมิลตันคีนดอนไป สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็นิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับ เปิดบ้านเอาชนะทีมบ๊วยอย่างคาร์ไลส์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สกอตแลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง โคฟเรนเจอร์นะครับ ก็เสมอกับมอนโทรสไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทนะครับ ยะโฮดารูซาลิมนะครับ แล้วก็สามารถบุกไปชนะเซ็นทรัลโค้ดมาริเนอร์ สองหนึ่ง วิสเซนโกเบครับ เปิดบ้านไล่ถล่มเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป สี่ศูนย์ คาวาซากิฟอนตาเล่ครับ บุกไปถล่มโปหังสตีเลอร์ สี่ศูนย์ ซานตงไถ่ซานเปิดบ้านเอาชนะกวางจู เอฟ ซี สามประตูต่อหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าในในรายการนี้นะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท เมื่อคืนนี้ สี่คู่เนี่ย โอ้โห บอลสกอร์มาดีจริงๆนะ <laughs> สี่ประตู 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 สามประตูเลยนะครับ เอ เอฟ ซี Cup นะครับ แท็กเตอร์นะครับ บุกไปชนะเอาคาติยาไป สองหนึ่ง เช่นเดียวกับเอาเอาชาจานะครับ บุกไปชนะ เอาฮุสเซน หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่คือผลเมื่อวานนี้นะครับ ผลเมื่อวานนี้ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ยังมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ รอบเพลย์ออฟนัดแรก อีก สี่ คู่นะครับ แปด ทีมนะครับ ก็ หกทุ่มสี่สิบห้านะครับ อัตแลนตาจะบุกไปต่อคลับบรูซปอปานะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปต่อเซลติกถึงสกอตแลนด์เลยครับ ลูกครึ่ง ปีศาจแดงดำเอซีมิลานจะบุกไปต่อเฟเยนูร์ดในราคาปอปานะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ เอ เอส โมนาโกเปิดบ้านเป็นต่อเบนฟิก้าปอปานะครับ ก็คู่แรกเนี่ยคู่อัตแลนตานี่เตะหกทุ่มสี่สิบห้านะครับ อีกสามคู่ถัดมาเนี่ยเตะตีสามนะครับ ก็เมื่อวานเป็นวันของบอลรองใช่ไหมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ดูค่ำคืนวันนี้นะครับ ดูค่ำคืนวันนี้เนี่ย บอลต่อจะมาไหมเออบอลต่อจะมาไหมหรือบอลรองจะมานะครับ เดี๋ยวดูกันแต่ว่า ดูแล้วก็ไม่ง่ายนะบอลต่อแล้วต่อแปลกๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นอัตแลนตานะครับ ต่อปอนะครับเอซีมิลานต่อปอ โมนาโคต่อปอเนี่ยบอลต่อนี่ผมว่าน่ากลัวนะ แม้กระทั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ไม่แน่ครับเพราะว่า เล่นเกมเยือนแล้วก็ต้องบังคับชนะช่วงห่างสองประตูนะครับเพราะงั้น ถ้าผมมองคร่าวๆยังไม่เห็นจาก fixed odds ยังไม่เห็นจากอะไรนะผมก็ยังเชื่อว่าบอลรองหน้ามานะครับบอลรองหน้ามานะ เออไม่ว่าจะเป็นคับบูดเซลติกเฟเยนูร์ดเบนฟิก้านะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โหนี่แหละครับคู่ที่ตกค้างแล้วก็เป็น ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยตีสองครึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าคู่นี้จะแย่งซีนไปหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเตะก่อนไง ใช่ไหม เออมันเตะก่อนคู่บาเยิร์นเอซีมิลานแล้วก็โมนาโกนะเพราะพวกนั้นเตะตีสามส่วนคู่ลิเวอร์พูลเตะตีสองครึ่ง แฟนลิเวอร์พูลก็ เรียกว่าดูลิเวอร์พูลแล้วทิ้งสามคู่นั้นแน่เลยผมว่านะ ลิเวอร์พูลจะบุกไปต่อเอเวอร์ตันถึงกูดิสันพาร์คนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ดูว่า ฟอร์มลีกของเอเวอร์ตันที่ชนะมาสามเกมรวดเนี่ย ยังจะแรงต่อไปไหมนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องพยายาม แก้ตัวจากการที่ต้องตกรอบศึก เอฟ เอ คัพมานะครับแพ้พลีมัธ ทีมบ๊วยแชมเปี้ยนชิพไปนะครับ ก็ดูครับลิเวอร์พูลต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ตีสองสี่สิบห้า ห้าคู่นะครับ เบิร์นลี่เล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้ครึ่งควบลูก ซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านก็เป็นต่อลูตันทาวน์ครึ่งควบลูก บริสตอลซิตี้เล่นในบ้านก็เป็นต่อสโต๊กซิตี้ครึ่งควบลูกนะครับสวอนซีเล่นในบ้านเจอกับเจ้านกฮูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ ราคาให้สวอนซีเป็นต่อแค่ราคาเสมอ มิลวอลนะครับจะบุกไปต่อทีมบ๊วยพีมัตปอปาดูว่าพีมัตเนี่ย ล้มลิเวอร์พูลมาได้ดูว่าวันนี้จะเก็บแต้มได้ไหม นะครับ ในเมื่อเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เจอทีมอย่างมิลวอลนะครับ ทีนี้ตีสามเนี่ยมีสองคู่นะครับดาดาบคู่นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเนี่ย เป็นต่อสิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ปอปาแล้วก็ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเล่นในบ้านเป็นต่อกุหลาบเพลิงแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครึ่งลูกนะครับ ไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะครับตีสองสี่สิบห้าคลิฟตันวิลเล่นในบ้านเป็นต่อคาริกแรนเจอร์นะครับครึ่งควบลูก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับมีสองคู่ครับห้าโมงเย็น โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซี่ยงไฮ้เซินหัวครึ่งควบลูก แล้วก็ในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อวุนซานฮุนไดปอปานะครับโอ้ บุรีรัมย์ต่อน้อยนะแสดงว่า ไอ้วุนซานฮุนไดเนี่ยต้องต้องค่อนข้างเก่งนะค่อนข้างแข็งนะ เพราะเพราะว่าบุรีรัมย์เจอกับใครมันก็รู้สึกจะต่อแพงอ่ะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือบอลนอกก็ไม่รู้แหละ มันยังดูเหนือแต่วันนี้ต่อแค่ปอเนี่ยผมว่า วุนซานไม่ธรรมดานะครับ เอ เอฟ ซี คัพนะครับบ่ายสามซิดนีย์ เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งลูก หนึ่งทุ่มซานเฟสฮิโรชิมานะครับจะบุกไปต่อหนำดินนะครับลูกควบลูกครึ่ง สามทุ่มอัลอาลีนะครับจะบุกไปต่ออัลวีดัดนะครับครึ่งลูก แล้วก็ห้าทุ่ม อัลทวอนจะบุกไปต่ออัลวาค่านะครับครึ่งลูกนะครับ นี่ก็คือ ฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็มี เอเชียเรานะครับ ส่วนฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลไทยโอ้โห ลีกรองอย่างไทยแชมเปี้ยนชิพ ที สอง วันนี้ลงสนามแบบเต็มเต็มที่เต็มเหนียวเลยครับ อรอบหกโมงเย็นนะครับมีสองคู่ จ่าฝูงอย่างแพร่ยูไนเต็ดครับจะบุกไปต่อนครศรียูไนเต็ดปอปา แล้วก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อมหาสารคาม เอฟ ซี ปอปานะครับ รอบหกโมงครึ่งมีสามคู่ รองจ่าฝูงอย่างอยุธยายูไนเต็ดจะบุกไปต่อตราด เอฟ ซี ปอปา ลำปาง เอฟ ซี จะบุกไปต่อชัยนาทฮอร์นบิลปอปา แล้วก็พลังการ เอฟ ซี จะบุกไปต่อจันทบุรี เอฟ ซี ราคาเสมอเท่านั้นนะครับ รอบทุ่มหนึ่งเนี่ยมีสามคู่นะครับ ชลบุรี เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นเป็นต่อบางกอก เอฟ ซี ครึ่งควบลูก เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อพัทยายูไนเต็ดครึ่งลูก แล้วก็โปลิสเทโรครับเล่นในบ้านเป็นต่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดราคาเสมอนะครับ เนี่ยคืออัปเดตผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงราคาต่อรองประจำวันนะครับในรอบก่อนเที่ยงครับราคามันก็อยู่ทรงนี้นะครับ ส่วนรอบเย็นรอบเย็นเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาเจอเจอกันในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุด ราคาต่อรองล่าสุดรวมถึง บทวิเคราะห์สถิติต่างๆนะครับ ความน่าจะเป็นต่างๆยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ก็ช่วยกดให้หน่อยนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่ผมลงก็แทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันช่วยเหลือกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกทาง ไลน์ นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่ แอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในรอบเย็นครับช่วงนี้พักผ่อนนอนหลับครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ